วันนี้โล่งมาก
ก็ไม่มีคนอยู่ไงถ้ามีคนอยู่ก็ไม่ทำ
อ่ะลุย
ก็คือบ้านเราก็เลยทำ
ไอ้
กองลง
เอาลงแล้วไป เอาตัวแล้วหายากขึ้นแล้วเอ้ยเอ้ยหมุนเลยหมุนเลยเร็วๆเลย มาแล้วพี่ม่อนมาแล้ว ตีของตีของเรียนตีของหน่อย โอ้ ตีของไม่ต้องลงเอ้ย <laughs> อย่าไปไปไปยาวยาวยาวเลยยาวเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ป.6 แล้ว ชูสองนิ้วหน่อย โอเค โอเคเดี๋ยวพี่เนยจะไปทำงานแล้วนะ ดูแลน้องเลยนะเล่นเบาๆนะลูก
ไม่เวียนหัว
เบาๆนะพี่ม่อนดูด้วย
แรงๆเลย
แรงๆเลย พี่น้องเล่นนะ โอเคไปลุยเลย จะเล่นคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
อืม